สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยกับแม่ปอนะคะพี่น้องคะเมื่อนี้ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองค่ะพี่น้องคะบ่ายสองแล้วแม่ปอเพิ่งตื่นประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วอาบน้ำแต่งโตนะจ๊ะ วันนี้ถ่าย เอ็ม วี น้องแคมปัสนะคะพี่น้องคะวันนี้ถ่าย เอ็ม วี น้องแคมปัสช่วงเช้านะคะ ทีมน้องแน็กทั้งทีมช่างแต่งหน้านะคะ โดย แม่ปอให้ไปดูแลกองถ่ายก่อนนะคะเพราะเมื่อเช้าแม่ปอมีเจ้าสาวแล้วก็ <coughs> ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนก็เลยเพิ่งตื่นช่วงบ่าย แล้วก็แม่คิงก็ไปดูแล กองนะคะ แล้วก็วันนี้ ทีมแดนเซอร์ก็จะเข้ากลับกลับไปซ้อมเต้นที่บ้านพัก ทีนี้แม่ปอก็จะเพิ่งตื่นแม่ปอก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะไป รับไม้ต่อนะคะ ดูแลกองถ่ายนะคะเมื่อนี้ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านกำลังจะออกจากบ้านนะคะ พี่น้องขาก็ เมื่อคืนนี่มีงานพี่น้องมีงาน แล้วก็ยังไม่ได้นอนเพิ่งนอนเพิ่งเมื่อเช้าก็เลยให้ทีมงานไปดูแลก่อน แล้วตอนนี้ทีมงานก็จะกลับเข้ามาซ้อมเต้นแม่ปอก็เลยต้องออกไป อ่า ดูแลต่อนะคะพี่น้องคะรับไม่ต่อกันดูแลช่วยกันนะคะพี่น้องโอเคค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเราเดินทางไปหาน้องๆกันเลยจ้าเออ อ่าพิเศษนะคะพิเศษใน เอ็ม วี ตอนนี้ก็คือนางเอก เอ็ม วี นะคะนางเอก เอ็ม วี เป็นลูกสาวแม่ปอเอง ซึ่งถ้าผู้ใดเคยติดตามก็จะเห็นในคลิปวิดีโอนะคะ ในคลิปของแม่ปออ่าแนะนำลูกสาวเป็นลูกสาวอ่าคือเพิ่นมาเป็นน้องนางงามในค่ายนี่แหละก็เลยดูแลตั้งแต่อายุสิบห้าตอนนี้สิบแปดแล้วก็เลยดูแลก็เลยอ่าเป็นแม่เป็นลูกกันดูแลกันไปพี่น้อง แล้วก็แต่ก่อนก็ถ่าย เอ็ม วี เป็นนางเอกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับพี่น้องครับผู้ใดจำได้เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เบิ่งนำนะคะ นี่ครับพี่น้องค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ตามน้องๆไปเลยค่ะอ่า ถึงแล้วนะคะ สถานที่ถ่ายทำ location นี้นะคะ พี่น้องค่ะก็ อ่าซื้อเสบียงครับเป็นน้ำนะคะ เพิ่ม กำลังพี่น้องให้ทีมงานแล้วก็เด็กๆนะคะ นี่ แล้วนี่ใครอ่ะ นี่ใครมา อันนี้น้องน้อยนะคะ น้องน้อยก็มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเลยค่ะ อ๋อพนักงานเหรอคะ มารับส่งของเหรอคะ
ใช่ค่ะวันนี้มาเป็นผู้ช่วยหนึ่งวัน
อ๋อ เอาอีกผู้ช่วยคนนึงไปไหนคะ
ผู้ช่วยอีกคนนึงต้องไปเต้นค่ะ
ไปซ้อมเต้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ ต้องไปซ้อมโชว์
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลุยช่วงบ่ายกันเลยนะคะ
โอเคครับ
โอ้ยนี่บอกนางเอก คือว่าสวยแห้งแถนางเอกนี่ <laughs> ป้าค่ะเราลงไปข้างล่างกันนะคะ
เท่าไหร่อะพี่
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นเอ่อ
หนีเรียนเหรอคะวันนี้น่ะหนีเรียนเหรอ
นี้เรียนโอ้
คือจะฟินเนาะบอกพระเอกนี่เนาะ ได้
อืม
นางเอกสวย
อืมตามบทบาทเนี่ยใช่
ตามบทบาท หรอ
ครับ
หรอ ปะลงมาข้างล่าง
โอ้
ไม่จอดนี้แหละ
ข้าวเดียวเนาะ
ทีมงานนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องรออ่ะพี่ครับ
อันนี้น้ำเริ่ม ทำไมไม่เปิดไฟให้นักร้องหน่อย
เขาคนใหม่
นักร้องมันมองไม่เห็นนักร้องเลย
โอเคครับผมเดี๋ยวเราเปิดให้ครับ
เออ
สปอตไลท์สั่งให้
ไม่มีปัญหาตอนแต่งภาพใช่ไหมแบบ
รับความเป็น
คือแบบแสงแสงมันเข้าไม่ถึงเลย
ได้ครับเดี๋ยวเอา reflect ยิงเข้าให้ครับ
คนคนอื่นเขาสว่าง
เติมแสงให้เยอะๆเลยครับ
reflect แย่
ได้แต่นั่งรอเจ้าอยู่กับเขามือ
น้องเพลงน้องแคมปัสนะคะทุกคน
ความสุข
กองถ่ายของเราวันนี้ พี่เอสเริ่มตั้งแต่กี่โมงนี่
เริ่มตั้งแต่ ประมาณเก้าโมงครับ
อ๋อพี่เอคือจังงันคนมาไต่หนูไต่อย่างแท้
เมียนเลยนี่ส่งทหารนี่เมียนเลยครับ
เออ แบบ location ใดแห้ง
ต้องถ่ายวีต้องแบบ
บ่แม่นบ่แม่นไต่หนูเริ่มเว้าผิดบ่แม่นไต่หนู
แต่งบ้าน
ได้ยังครับ
ไต่อีหนู
นี่
เออ ทีมงานนี่ไล่เลยค่ะพี่น้องค่ะ
ๆโอ้เขามาทีมงานเขามาทีมงานเท่าไหร่
ทีมงานนี่ไล่เลยค่ะพี่น้องค่ะไว้ใจบ่ได้
ไม่ไม่หลายเลยนะไม่ไม่หลาย
เอา background ไปทางนู้นเพราะทางนี้มันถนนต้องยิงจากฝั่งนี้เข้านี่
ยิงฝั่งนี้มานี่เลย
นะคะ
อย่างนี้ก็ได้ ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้
นี่ไม่ได้เขาเฉียงไปโน่นที่
อืม อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงเอ๊ะ ทีมงานที่ถ่ายทำเนี่ยมาจากที่ไหนล่ะแนะนำหน่อย
ทีมงานที่ถ่ายทำนี่
อืม
คนที่เสื้อดำนั้นนะครับ จบ มหาวิทยาลัยมหาเอ้ยราชภัฏสารคาม
จบ จบใช่ไหมจบใช่ไหม
จบครับจบปตรี
ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยเต็มอ่ะนะจบเหรอ
เอาแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อย
นี่ครับ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับก๊อฟนะครับ
เออ พูดดังๆ
ก๊อฟ ก๊อฟนะครับน้องที่เป็นผู้กำกับ เอ็ม วี ของ
อ๋อน้องแคมก็ถ้าถ่ายแบบถ้าถ่ายแบบปังนะอาจจะแบบอาจจะมีโปรเจกต์ต่อไปอะไรอย่างงี้เออ
แคม ปังแน่นอนครับแม่ปังแน่นอนครับ
ปังแน่นอนครับปังแน่นอน
ปอปลาหรือพอพาน
ปอปลา
แล้วทำไมแล้วทำไมได้ได้ได้มาถ่ายเอาพี่บุ๊กกับพี่บุ๊กเข้ามาด้วย
เนี่ยไม่คนครับ
อืมอันนี้ก็
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อบุ๊คครับผม
เชื่อเชื่อบุ๊กนะคะ
เอามาจากไหนมาจากไหน
คือ
อยู่เรื่องนี้แหละครับไม่
อยู่เริงน้องทา
มามามาจากไหน
ฮะ
ยังไงจบยังไงไปที่ไหนเรียนอะไร
เออ
เอาเป็นตากล้องใช่ไหมวันนี้
คือตากล้อง
ไม่ไม่ไม่เข้าก่อนแป๊บนึงก็คือ
โอ้
ไอไอกล้อง
อันเนอร์ด้วยเนอร์ด้วยสิ
เป็นตากล้อง
อันนี้คือเป็นแก๊งแก๊งแบบว่า คือ production คือแต่ก่อนก็คืออยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ไปทำงานด้วยกันเคยไปถ่ายเคยไปถ่าย
แมนครับ
เอ็ม วี ให้กับ ค่ายค่ายหนึ่งแต่เขาชิ่งนะคะก็เลยได้ออกมานะคะ
ใช่
เราจะไม่เราจะไม่เอ่ยว่าค่ายอะไรนะคะ แล้วก็ โปรเจกต์ของแสงทองฟินแลนด์ก็เลยได้ทีมน้องๆเนี่ยค่ะทำกันเองก่อนนะคะแล้วก็ศึกษากันไปแล้วก็ เปิดบริษัทเมื่อไหร่แล้วก็จะได้ฟอร์มทีมกันเต็มกว่านี้นะคะทุกคนค่ะจะปังโอ้เห็นบอนักร้องมันแสงมันไม่ถึงเลยอ่ะ
ขอขอให้
นักร้องหล่อคนนี้มาเลย
ขอขอให้ได้เป็นอ่าทีมแสงทองฟินแลนด์หรือว่า SF Production ในอนาคตนะครับ
อ๋อนะคะโอเคฝากติดตามทีมงานของพวกเราด้วยนะคะ
สาธุครับ
ทีมงานทีมงานยังก่อน
ทีมงานอย่าง
SF Production ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มการทำงานในช่วงบ่ายเลยค่ะ
คุณนายเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฉากนี้ก่อน
เอา
มาดูฉากนี้ก่อน
ไอฉากกอดที่แบบเอาเอากีตาร์มากอดคิดถึงเอ่อแฟนเก่าเนาะ
ซับก็ได้ซับกับกวางกับนอนน่ะเออนี่ตรงเขาเจ้า
มามา
จะไม่อยากให้กูเข่า
เขา
ที่เขาอยู่
ไปตีเสลด
ที่เขาอยู่
เอาเอา
อ๋อเขาอยู่นี่แล้ว
รีเฟกสองดีเด้อสองหน้าเลยนะพี่
ที่สำคัญของกองถ่ายนี้ก็คือรีเฟกนะคะ
อ่าลองก่อน
เอาข้างทาเบาได้คุณใช้
คู่แรกคู่ด้วยครับเขาแรกเขาเขาคือกระสอบตอกเกลือกระสอบหนึ่ง
เอาตีเสลด
เขากระสอบหนึ่งตอกเกลือสองกระสอบ ผู้บ่าวพี่ไทยบ้านไอ้ผู้บ่าวเนี่ย
โห
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โลหนึ่งซีหนึ่ง take หนึ่ง action
แค่นี้แค่นี้
ใช่ครับแค่นี้ครับ
แค่นี้
ตีเฉลี่ยแค่นี้ครับ
ตาที่ทำนี่แหละ
โอ้
ไอ้เนี่ยจะเป็นคนบอกว่าแม่นบอก
เออนะคะนักร้องของเรา
ต่อไป
เนี่ยบอกนะ นักเรียนอะไรหมอนเยอะจัง
มันเป็นนักเรียนกูบอกไทยบ้าน
อืม
เดี๋ยวกูบอกไทยบ้าน
ไม่หมอนจัง
หลักเลย
อืม
โฟกัสเข้าอยู่ใช่ไหมพี่
ครับเข้าเข้าเข้า
ไปรอบนึง
รอบนึง
ฟิวฟิวก่อนนะครับเนี่ย
ใช่นี่มันขึ้น
อืม
เนี่ย
รู้ตัวว่าจวนเลย
อืมเอารูปหัว
สะดุดนิดหน่อย
เออเดี๋ยวค่อยไปปรับเอา
สะดุดนิดหน่อยแล้วก็เสียตรงนิดหน่อยตรงแบบนิดหน่อยหลับตานิดหน่อยอ่ะ
อืม เออ
เหี้ย
ไปแต่งไปแต่งเอา
โอเค
แล้วแต่พวกเจ้า
โอเคครับ
โอเค ไม่ไม่อันโอเคแล้ว นะคะตอนนี้ก็แม่ปอก็มาส่งนางเอกนะคะซึ่งเป็นลูกสาวแม่ปอเองคือน้องอ่าจะไปงานต่อนะคะที่ยโสธรไปร้องเพลงพี่น้องเป็นงาน To Be Number One ก็เลยได้มาส่งนางเอกที่โรงเรียนก่อนนะคะเป็นจังไดมื่อนี้ไปไทย
สนุกค่ะ พี่ๆทำงานดีมากๆ
คือได้กอดผู้บ่าวหลายเธอ
แม่หญิงหอดเนาะ
อ๋อ โอ้ได้กอดทั้งพี่วินเนอร์แล้วก็น้องแคมพี่แคมด้วยเป็นการแสดงนะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นลูกสาวแม่ปอก็เลยแบบมีงานมีอย่างกับคือแบบว่าส่งเสริมแล้วก็พาน้องไปทำนู่นทำนี่เผื่ออนาคตได้เป็นนักแสดงหรือว่าเป็นอะไรก็ค่อยว่ากันไปนะครับพี่น้องค่ะเดี๋ยววันนี้มาส่งน้องถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวให้น้องไปงานก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงก็ก็เดี๋ยวเจอกันที่กองถ่ายเหมือนเดิมค่ะ